โฉมใหม่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หรือ คิว เอส เอ็น ซี ซี กว่า สามสิบ ปีแล้วที่ศูนย์สิริกิติ์เป็นสถานที่จัดอีเวนต์มากถึง สองหมื่น งานด้วยกัน แต่เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางกลุ่ม ที ซี ซี ได้ประกาศปิดปรับปรุงศูนย์สิริกิติ์ครั้งใหญ่ใช้งบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท และล่าสุดทางกลุ่ม ที ซี ซี เตรียมเปิดตัวศูนย์สิริกิติ์อย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ยิ่งใหญ่อลังการ สมการรอคอย ศูนย์สิริกิติ์โฉมใหม่ พร้อมรองรับการจัดงานได้ทุกรูปแบบ โดยขนาดพื้นที่โดยรวมที่เพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่าตัว จากเดิมมีพื้นที่ หกหมื่นห้าพัน ตารางเมตร เพิ่มเป็น สามแสน ตารางเมตร เพิ่มพื้นที่จัดงานหรือ Event Space จาก สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตร เป็น เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย ตารางเมตร ขยายพื้นที่ร้านค้าและร้านอาหารจาก ห้าพัน ตารางเมตร เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตร เพิ่มพื้นที่จอดรถจาก หกร้อย คัน เป็น สามพัน คัน และเจาะอุโมงค์เชื่อมทางเดินจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เข้าสู่ตัวอาคาร บริษัท เอ็น ซี ซี Management ผู้บริหารศูนย์สิริกิติ์คาดว่าจะมีผู้เข้าใช้บริการมากกว่า สิบสาม ล้านคนต่อปี จากเดิมที่รองรับได้เพียงแค่ หก ล้านคนต่อปี วางสัดส่วนงานจากในประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และต่างประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายได้สูงถึง สองพัน ล้านบาท ผู้บริหารบอกกับเราว่าหลังเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีงานอีเวนท์ที่ยืนยันมาจัดที่ศูนย์สิริกิติ์แล้วถึง หนึ่งร้อยหกสิบ งาน มีงานระดับนานาชาติที่เคยจัดในสิงคโปร์ ฮ่องกง ยืนยันเปลี่ยนสถานที่จัดงานมายังศูนย์สิริกิติ์แล้วหลายงาน โดยในช่วงปลายปีนี้มีงานอีเวนต์ใหญ่ๆจำนวนมาก เช่น Jewelry and Gem ASEAN Bangkok งานจัดแสดงสินค้าอัญมณีเพื่อผู้ซื้อและซัพพลายเออร์จากทั่วโลก T-Pop Concert Fest รวมศิลปินเพลงป๊อปแนวหน้าของเมืองไทย และที่สำคัญที่สุดคือ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ยังพร้อมต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองครั้งสำคัญ กับการเป็นสถานที่จัดการประชุมเอเปกในวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ผู้บริหาร เอ็น ซี ซี Management เชื่อว่า ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะสามารถยกระดับประเทศไทย สู่การเป็นผู้นำอีเวนต์แพลตฟอร์มในภูมิภาคเอเชีย